คือแบบทัดใจมากเลยทุกคนกับการบรรยายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักกฎหมายในการเตรียมตัวสอบค่ะ ได้มีโอกาสไปเรียนเน หรืออ่านคำบรรยายเนไม่มีใครจะไม่รู้จักท่านอาจารย์ประเสริฐเสียงสุทธิวงศ์ท่านกล่าวว่าอยู่ในวัยเรียน เรียนให้จริงจัง เรียนให้เต็มที่ เรียนให้ลึกซึ้ง และตั้งหลักว่าเราแข่งขันกับข้อสอบ อาจารย์รู้สึกชอบมากๆ และอาจารย์จดไว้ค่ะ ภาษาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่จบจากที่ไหนค่ะ ภาษามันอยู่ที่ว่าเราจะพัฒนามันด้วยตัวเองไหม ถ้าใจเราตั้งใจจะฝึกภาษาอังกฤษเอามาใช้ในวิชาชีพ มันขึ้นอยู่กับเป้าหมายว่าน้องอยากจะเป็นอะไร วันนี้ลองมาดูซิว่าภาษาอังกฤษมันจะช่วยให้น้องไปถึงเป้าหมายที่เป็นฝั่งฝันของน้องได้อย่างไรบ้าง อาจารย์ไปต่างประเทศนับครั้งได้เลยนะคะ และไกลที่สุดของอาจารย์คือประเทศเวียดนามถามว่าอาจารย์สื่อสารภาษาอังกฤษได้เป็นยังไง อาจารย์ได้รับการมอบหมายจากที่มหาลัยให้สอนในหลักสูตรภาคอินเตอร์นะคะ ก็คือ English Programs ของหลาย ๆ คณะ แล้วก็ได้รับเชิญจากมหาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ให้ไปบรรยายเกี่ยวข้องกับการสอนกฎหมายระหว่างประเทศเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์ภาคภูมิใจมากว่ามันไม่เกี่ยวกับว่าเราจบที่ไหน มันเกี่ยวกับว่าเราจะทำอย่างไรให้ไปถึงเป้าหมายด้วยสิ่งที่เรารัก และถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรารัก คู่กับกฎหมาย เราก็เรียนมันคู่กันไปเลย อันนี้คือหลักการเลยนะคะ น้องๆจำคำอาจารย์ไว้เลยนะคะว่า น้องๆจะพัฒนามันไหม ถ้าน้องๆไม่เริ่มพัฒนาเนี่ย ไม่ว่าจบจากที่ไหนก็ไม่สำคัญเลย มันก็ใช้ไม่เป็นอยู่ดีค่ะ